สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับจะพามาอัปเดตกิจกรรมนะครับก็มีอยู่ด้วยกันกิจกรรมใหม่เนี่ยอีก2กิจกรรมนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกม Ragnarok M นะครับอยากดูคลิปอื่นเกมนี้นะครับรับชมได้ผ่าน playlist นะครับผม Ragnarok M นะอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมตรุษจีนนะ มังกรเฉลิมฉลองเนี่ยก็ตีมอนที่ Poling Island นะครับ แล้วก็ นี่ครับคอย Chinese New Year ก็ตี Poling Island นะครับ แล้วก็คำอวยพรทุกวันเนี่ยจะเป็น กิจเก่าของไอตัวหนอนลาวาเนาะ ซึ่งกิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับให้เรากดนะฮะ นี่ไปที่นี่ครับเงินปีใหม่มาแล้วไปเลย กิจกรรมเยอะมากนะครับก็แยกทำอยู่มันมีทั้งกิจเก่ากับกิจใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจใหม่ก่อนนะฮะ ซึ่งกิจเก่าผมแนะนำไปแล้วเมื่อวานนะฮะ4กิจกรรมนะครับ4คลิปเลยก็ไปดูกันได้เลยนะครับ นี่มีเจ้ากระต่าย อะไรเนี่ย ลูนาติกตรงนี้นะ ปุ่งนี่ครับคุยปุ๊บจะได้ของเลยนะครับมันเป็น กิจกรรมรับของนะทำวันเดียวนะครับผมนี่ มันจะได้ของนี้มานะครับมันจะเขียนว่า เป็นกล่องเป็นซองนะครับ New Year Money ก็คล้ายแบบอั่งเปานะ เขาบอกว่าเปิดมาเนี่ยคุณจะได้รับเงิน 2,023,888 เซนนีนะครับเฟคอย2ชิ้นนะครับ Guiding Rune Stone 2 แล้วก็ Rune ดาว2นะครับแล้วก็ตั๋วกาชานะครับ30ใบแล้วก็มี30ใบ2อันนะเราไปดูกัน นี่โอ้โหได้เงิน2ล้านจริงด้วยนะครับ นี่ครับได้ตั๋วกาชาตู้กลางนะกับตู้กาชาการเวลานะครับอย่างละ30ใบนะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับก็จบไปทำแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับผม พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผมนี้บอกไว้ก่อนนะ ต่อมาครับกิจกรรมถัดไปนะครับผมเดี๋ยวกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะ นี่ Big Cash Man นะครับยินดีด้วยมั่งมีสีสุขนะครับเราก็กดไป มันก็เป็นอีเวนต์นะครับเป็น quest รายวันนะครับผมเขาก็บอกว่า บัญชีนี้นะครับก็1ตัวละคร1 ID นะครับผมใน1 ID 1ตัวละครนะครับ ก็ทำ quest นะครับผม เขาบอกว่าให้ไปตามหานาซาบริเวณพัทลาสแควร์ นี่ตรงนี้นะครับผม เราก็เดินไปเลยนะครับ เป็น quest รายวันนะทำเสร็จเราได้ของรางวัลด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเขาเรียกว่านะ quest ใหม่ก่อนนะครับผมแล้วก็จะทำ quest หลักให้ดู quest เก่าให้ดูด้วยนะครับเผื่อใครพลาดเมื่อวาน เราก็คุยกับคนนี้นะครับ นาชา มาของขวัญ ปึ้งเรียบร้อยก็ได้เป็นอั่งเปาตรุษจีนนะครับผมเสร็จไหม หมดแล้วมีแค่นี้นะ กดไปครับนี่ครับอั่งเปา ตรุษจีน 2023 นะครับเขาบอกว่าเปิดมาเนี่ยมันจะสุ่ม item นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับระหว่างOracle Dust 10 Oracle Crystal 10 นะครับ Mora Coin 10 แล้วก็ Lucky Coin 5 Rune 1 Rune Glittering Rune Stone 1 Smooth Rune Stone 1 Rune ดาว 1 Seed Rune Pad 1 Seed of Terra 1 Trading Card Pack 3 อะไรเงี้ยครับลองดูนะครับ ได้ Silk Rune Pack มานะครับประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะฮะก็จะเป็นในกิจกรรมในส่วนของ นี่ครับสุขสันต์ปีใหม่นะครับผม ทำกันแบบ เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ผมต้องคุย นี่ครับ เขาบอกว่าแชร์ไปที่โลกโอเค กดอวยพร เรียบร้อยครับก็ได้ของมาอีก1ชิ้นนะครับ นี่เป็นอั่งเปาตรุษจีน5เลยนะ โอ้โหกดไป ตุ้มตุ้ม โอเค แล้วก็ อีก3 quest ก็จะเป็น quest เก่านะครับผม ก็จะมีไอลาวานะครับ เดี๋ยวผมทำ quest เก่านะ quest ใหม่หมดแล้วนะครับก็จะเป็น ถุงอั่งเปานะครับผมทำก็ไล่ทำไปเลยนะมีอันนึงอันแรกจะเป็น quest ทำวันเดียวเนาะ อันที่ได้ตั๋วกาชามาอย่างละ30ใบ2อันนะเนาะส่วน quest ที่เหลือที่ผมทำไปเมื่อกี้เป็น quest รายวันนะครับแล้วก็มาทำก็ได้อั่งเปาเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น quest เก่าลาวาลาวาจะหมดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตี monster กันนะครับมังกรเฉลิมฉลองเลยนะครับไปตี ที่ Poling Island นะครับ อันนี้ไล่ทำ quest เก่าแล้วนะครับผม quest เมื่อวานนะ เป็น quest ต่อเนื่องนะครับผมตี monster นะครับ quest ใหม่จบไปแล้วนะ quest ใหม่ก็2 quest แรกนะครับ นี่ครับเราก็ตีมังกรก่อนนะครับ มังกรมันก็จะ drop item เหมือนกัน นี่ครับหมดแล้ว มันก็จะ drop หีบวิเศษเฉลิมฉลองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มาเปิดของเหมือนเดิม ปึ้ง ประมาณนี้นะ ก็เป็นไอเทมที่ไว้อัพเจ้าตัวโพลิ่งนะครับ นี่ไง ดึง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 โอเค ส่งมาเลยตุ้ม เรียบร้อย อีกหน่อยหนึ่งเนาะ รับเลย เรียบร้อยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ ตีในส่วนของ ปลาทองนะครับ ตีปลาทองเนาะ ไล่ตีไปนะ โอเคครับ เราก็ได้ coin lucky bag มานะครับ 5 ชิ้นนะ มันจะ drop ยากนิดนึงนะครับผม มันก็จะเป็นไอเทมนี่แหละนะครับ ตัวนี้นะ เราก็เปิดได้เลยนะครับ ก็เมื่อวานผมเปิดให้ดูแล้วนะ มันก็จะมีไอเทมตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีโอกาสได้หางกระต่ายผูกโบ ซึ่งผมได้ไปแล้วเมื่อวาน ผมเปิดกล่องแรกผมได้เลยเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็เปิด 20 กล่องก็การันตีเหมือนกันเนาะ นั่นเราก็เปิดไปเลย เปิดให้หมดแล้วฮะ เอาได้หางกระต่าย2อันเลยนะ <laughs> โอเค ได้ไอเทมมานะครับ ของเมื่อวานหมดเลยนะ เราก็ไล่เปิดไป มันก็จะเป็นของที่ต้องใช้แหละนะครับผม โอเค กิจกรรมหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เป็น quest ด้านขวานะ โอเค ผมก็นะฮะ จริงๆมันก็มีอีกนะ มี quest เดิน มี quest puzzle ด้วยนะครับ เราก็ปลด puzzle ได้อีกนะ เนี่ยเห็นปะปลด puzzle ได้อีก ปึ้ง ปึ้ง เห็นไหมครับ ปึ้ง โอ้โห ได้ของเพียบเลยแป๊บเดียวนะฮะ แป๊บเดียวก็ จะเปิดจิ๊กซอว์ครบแล้วนะ เพราะว่าจิ๊กซอว์มันมีถึงวันแค่ 29 เท่านั้นนะครับ เนี่ย ดูดิ แล้วก็ login ด้วยนะฮะ รับไปเลยนะครับ นี่ บัตรออฟไลน์ 7 วันนะ โคตรเจ๋งเลยนะครับ กิจกรรมโคตรเยอะนะครับ นี่ผมทำกิจกรรมใหม่และเก่ารวมกันเป็น 10 แล้วนะ แล้วก็วงล้อครับหมุนฟรีกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะวันนี้ ได้ Oracle Dust 120 นะ หมุนต่อไปเลยนะครับ ถ้ามันลงคำว่าได้แล้วมันจะรีเซ็ตหน้าวงล้อใหม่นะ นั่นไง มันก็จะรีเซ็ตใหม่ครับ ปึ้ง เป็นเซตใหม่นะ จัดไป โอ้โหทำไมไม่เป็นโนเล่นการ์ดนะครับโอเคหมดแล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นเหรียญแมวนะครับผมค่อยว่ากันนะผมไม่ใช้เหรียญแมวนะ เราใส่ฟรีนะก็สุ่มฟรีดีกว่านะ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมใหม่ด้วยกัน2กิจกรรมแรกนะ ที่เหลือผมก็ไล่ทำ กิจกรรมที่ เป็นของเมื่อวานที่มันเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์นะก็ทำให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ยังกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ